ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าหวือหวาฮือฮาแล้วก็มีรายละเอียดที่ผมคิดว่าไม่ต่างจากนิยายหรือแม้กระทั่งบางคนก็บอกว่าแหมมันก็มีบางจุดบางมุมที่ฟังข่าวนี้แล้วอาจจะย้อนมาฟังย้อนมาคิดถึงการเมืองของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่ชวนคุยในประเด็นนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับการเมืองในฝรั่งเศสครับเพราะว่าล่าสุดอดีตประธานาธิบดีนิโคลา ซาร์โกซีของฝรั่งเศส ถูกศาลตัดสินจำคุก5ปีฐานมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมครับโดยนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสสมัยใหม่ที่มีผู้นำฝรั่งเศสถูกตัดสินจำคุกเลยนะครับการตัดสินโทษนี้มาจากข้อกล่าวหาว่าอดีตประธานาธิบดีซาร์โกซีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตรับสินบนและเป็นการทุจริตรับสินบนที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าข้อกล่าวหานี้เชื่อมโยงไปถึงมูฮัมหมัดกัดดาฟีซึ่งเป็นอดีตผู้นำเผด็จการของลิเบียครับเป็นการรับสินบนที่ตามข้อกล่าวหานั้นอดีตประธานาธิบดีซาร์โกซีรับสินบนจากอดีตผู้นำเผด็จการลิเบีย แล้วนำเงินนั้นมาใช้เป็นเงินหาเสียงในการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสเมื่อปี 2007 ครับ การตัดสินที่เกิดขึ้นล่าสุดนำไปสู่การจำคุกอดีตประธานาธิบดีซาร์โกซี 5 ปีนั้นถูกมองว่าเป็นคำตัดสินที่เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าหลายฝ่ายมองว่าการลงโทษไม่น่าจะแรงขนาดนี้มีเหตุผลของหัวหน้าคณะผู้พิพากษาที่ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าอดีตประธานาธิบดีซาร์โกซีวัย 70 ปีคนนี้ต้องเข้าเรือนจำแม้ว่าจะต้องยื่นอุทธรณ์โดยชี้ว่าเป็นการกระทำที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชน โดยการเข้าเรือนจำเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดขนาดนั้นนะครับคือถ้าเรานึกภาพกระบวนการยุติธรรมศาลไทยในช่วงเวลาคดีอาญาปกติที่มีการนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของชั้นศาลและผู้พิพากษามีคำตัดสินเนี่ยถ้ามีคำสั่งให้ติดคุกก็จะมีการนำตัวไป เข้าคุกทันทีแต่ว่าในกรณีนี้แม้ว่าจะมีคำสั่งตัดสินจำคุก5ปี และผู้พิพากษาก็ย้ำว่าแม้ว่าซาร์โกซีจะขอยื่นอุทธรณ์ซึ่งเขาประกาศจะยื่นอุทธรณ์แน่ๆเนี่ย แต่ซาร์โกซีจะต้องเข้าเรือนจำไปก่อน ระหว่างที่รอการยื่นอุทธรณ์แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่การที่พอมีคำตัดสินปุ๊บ ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวแล้วก็ส่งตัวเข้าเรือนจำทันทีนะครับเพราะว่าในตามหลักของฝรั่งเศสแล้วเนี่ย จะต้องมีการประกาศวัน ในการจับส่งเข้าคุกภายหลัง และตามหลักแล้วเนี่ยฝรั่งเศสจะต้องให้เวลาอดีตประธานาธิบดีซาร์โกซีประมาณ1เดือนในการเตรียมตัวเตรียมการก่อนที่จะ เข้าเรือนจำด้วย ซึ่งพอผลคำตัดสินออกมาพลิก แล้วก็สร้างความประหลาดใจให้หลายฝ่ายแบบนี้ก็เชื่อได้ว่าอดีตประธานาธิบดีซาร์โกซีเองก็คงจะ ประหลาดใจอย่างยิ่งและเขาก็ออกมามีความเห็นที่ไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อผลการตัดสินที่เกิดขึ้นนะครับโดยเขาระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำลายหลักนิติรัฐ และความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม อดีตผู้นำฝรั่งเศสคนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ และอย่างที่บอกครับว่าเขาจะใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ เขายังกล่าวต่อผู้สื่อข่าวด้วยท่าทีที่ดุเดือดว่าใครก็ตามที่เกลียดเขาคงคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะฉีกหน้าเขาได้แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่เป็นการฉีกหน้าภาพลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศส อดีตผู้นำฝรั่งเศสบอกว่าหากพวกเขาต้องการให้เขานอนในห้องขัง หากพวกนั้นเนี่ยต้องการให้เขานอนในห้องขังเขาก็จะนอนในห้องขังแต่ ตัวของเขาก็จะเชิดหัวขึ้นอย่างทะนงก็คือ ให้นอนในห้องขังเหรอได้ ฉันจะนอนแต่ฉันก็เชื่อ ว่าฉันไม่ผิดและฉันจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบเชิดหน้าเข้าไป ไม่กลัวไม่ละอายเพราะฉันเชื่อว่าฉันไม่ผิดแบบนี้เลยนะครับโดยในการสัมภาษณ์นี้แหละครับอันนี้น่าเสียใจผมไม่มีรูปติดลิขสิทธิ์นิดนึงแต่ว่าหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีนิโคลาซาโกซีให้สัมภาษณ์เนี่ยปรากฏว่าคนที่อยู่ข้างๆก็คือภรรยาของเขาเป็นนักร้องชื่อดังเป็นอดีตนางแบบเลยนะครับก็คือคาร่าบรูนี่ซาโกซีเนี่ยภรรยาของอดีตประธานาธิบดีนิโคลาซาโกซีเนี่ยพอจบการให้สัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ยเธอได้ไปหยิบหัวไมโครโฟนเนี่ยหัวไมโครโฟนทุกคนสังเกตใช่ไหมครับมันจะเป็นหัวแบบหัวแล้วก็มีฟองน้ำครอบแบบนี้เพื่อกันลมกันเสียงเนี่ยปรากฏว่าเธอได้ไปหยิบหัวไมโครโฟนของสื่อมีเดียพาร์ทซึ่งเป็นสื่อสืบสวนสอบสวนแล้วก็เคยทำคดีในเรื่องของซาโกซี่เอามาเปิดโปงเนี่ยเธอไปหยิบหัวไมค์ของสื่อมีเดียพาร์ทเนี่ยหยิบขึ้นมาจากไมค์แล้วก็โยนทิ้งกับพื้นเพื่อแสดงความไม่พอใจถึงขนาดนั้นเลยนะครับ คำถามก็คือ ทำไมประธานาธิบดีซาโกซีถึงโดนจำคุกถึง5ปีและเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับดีลลับของเผด็จการลิเบียได้อย่างไร เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยคำพิพากษานั้นตัดสินให้อดีตประธานาธิบดีซาโกซีมีความผิดฐานมีส่วนพัวพันการก่ออาชญากรรมแต่ศาลนั้นมีคำสั่งยกฟ้องในคดีทุจริตใช้เงินผิดประเภทและได้มาซึ่งเงินหาเสียงอย่างผิดกฎหมายนะครับ โดยการพิจารณาคดีนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยเป็นการพิจารณาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2005 หรือว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วนู่นนะครับซึ่งในตอนนั้นนิโคลาซาโกซียังไม่เป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศสเลยครับเขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศส ในตอนนั้นมีข้อมูลพบว่าซาโกซีนั้นทำสัญญาลับๆกับรัฐบาลลิเบียที่นำโดยเผด็จการลิเบียนิโคลาซาโกซีครับดีลลับซาโกซีที่ทำกับกัดดาฟี ในตอนนั้นเนี่ยก็คือซาโกซีไปดีลว่าเขาจะใช้ฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศใหญ่เป็นหนึ่งในมหาอำนาจ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเผด็จการกัดดาฟี โดยที่แลกมาด้วยการที่กัดดาฟีนั้นจะต้องให้เงินสินบนเขามูลค่ามหาศาล ซึ่งเงินสินบนนั้นถูกนำไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสเมื่อปี 2007 ซึ่งทำให้ตัวของซาโกซีชนะการเลือกตั้งแล้วก็เป็นประธานาธิบดีในเวลาต่อมาด้วยนะครับ รายงานระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวดำเนินการผ่านสายลับของลิเบีย ดำเนินการผ่านนักธุรกิจนักค้าอาวุธดำเนินการผ่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย ก็พูดง่ายๆว่า ประธานาธิบดีซาโกซีทำดีลนี้แล้วก็ไปพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมนักค้าอาวุธกลุ่มก่อการร้าย โดยมีรายงานนะครับว่าดีลในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ อดีตประธานาธิบดีซาโกซีนั้นรับสินบนเป็นเงินสด แล้วหลายครั้งเงินสดหลายล้านยูโรเนี่ยก็ถูกแพ็คใส่กระเป๋าแล้วก็มีการขนย้ายเป็นเงินสด ไปถึงทีมหาเสียงของอดีตประธานาธิบดีซาโกซี แต่อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าประธานาธิบดีซาโกซีเนี่ยถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมก็คือส่วนนี้แต่ว่าพอพูดถึงข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องว่าเขารับสินบนเนี่ยปรากฏว่าผู้พิพากษาบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะครับที่จะสาวไปถึงตัวของซาโกซีเองแต่ว่าคนใกล้ชิด คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีหลายคนก็โดนความผิดในลักษณะนี้ไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยศาลบอกนะครับว่าสิ่งที่ซาโกซีกระทำผิดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเปิดทางให้คนใกล้ชิดทำข้อตกลงกับลิเบียเพื่อนำเงินมาหาเสียงครับ โดยเรื่องนี้ถูกปูด ถูกแฉ หลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงหลายปีต่อมาโดยมีรายงานเมื่อปี 2011 ครับสำนักข่าวในลิเบียรายงานว่ารัฐบาลกัดดาฟีให้เงินสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีซาโกซีในการเลือกตั้งปี 2007 ก็เป็นการปูดข่าวนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกปีต่อมาคือในปี 2012 สื่อฝรั่งเศสมีเดียพาร์ทซึ่งเป็นสื่อที่ภรรยาของซาโกซีหยิบหัวไมค์แล้วก็ขว้างลงพื้นนั่นแหละครับมีเดียพาร์ทรายงานเมื่อปี 2012 อ้างข้อมูลที่อ้างว่ามีการเปิดเผยมาจากสายลับลิเบียที่มีข้อมูลตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2006 พบว่ามีข้อตกลงเกิดขึ้นจริงระหว่างกัดดาฟีกับซาโกซีข้อตกลงที่ว่านี้มีมูลค่าสูงถึง50ล้านยูโรซึ่งตีเป็นเงินไทยตามค่าเงินปัจจุบันก็สูงถึงเกือบ 1,700 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามในตอนนั้นซาโกซีชี้ว่านี่เป็นเพียงแค่ข่าวปลอม ในเวลาต่อมาก็มีรายงานเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับ France 24 สื่อฝรั่งเศสก็รายงานอ้างสิ่งที่กัดดาฟีเคยพูดเอาไว้ระบุว่าซาโกซีต้องขอบคุณเขาที่ทำให้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีได้เพราะเขาเป็นคนให้เงินซาโกซีจนชนะเป็นประธานาธิบดีในที่สุดและในเวลาก็ต่อมาก็มีการรายงานเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่ามีคนกลางเป็นนักธุรกิจลูกครึ่งฝรั่งเศสและเลบานอนเนี่ยเป็นคนกลางในการขนเงินโดยพบว่ามีการขนเงินรอบหนึ่ง เป็นจำนวนเงินประมาณ5ล้านยูโรหรือเกือบ170ล้านบาทขนเงินสดจากลิเบีย เข้ามาให้ทีมงานของซาโกซีด้วยนะครับโดยความสัมพันธ์ระหว่างอดีตประธานาธิบดีนิโคลาซาโกซีผู้นำฝรั่งเศสแล้วก็มูฮัมหมัดกัดดาฟีเผด็จการแห่งลิเบียเนี่ยนะครับปรากฏว่า ซาโกซีเนี่ยเคยให้การต้อนรับกัดดาฟีในการเดินทางเยือนฝรั่งเศสเมื่อปี 2007 นะครับอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาในปี 2011 เกิดปรากฏการณ์ใหญ่ของโลกก็คือปรากฏการณ์อาหรับสปริงที่มีการประท้วงอย่างใหญ่หลวงแล้วก็นำไปสู่การพิจารณาของบรรดาชาติตะวันตก ที่จะส่งกำลังทหารเข้าไปแทรกแซงสถานการณ์ในลิเบียปรากฏว่าพอเกิดอาหรับสปริงเป็นต้นมาฝรั่งเศสเนี่ยแหละครับก็เป็นชาติแรกๆที่ตัดสินใจเห็นชอบในการส่งกำลังทหารเข้าไปแทรกแซงสถานการณ์ในลิเบียและคนที่เห็นชอบ ก็นิโคลาสซาโกซีเนี่ยแหละครับที่เห็นชอบให้ อำนาจของทหารของตะวันตกเข้าไปแทรกแซงและก็โค่นล้มเผด็จการกัดดาฟีที่ปกครองลิเบียมานาน 40 ปีครับ นี่ก็เป็นการเมืองที่ ฟังแล้วอย่างกับนิยายนะครับความหวือหวาของเรื่องตัวละครที่เกี่ยวข้อง แต่เรื่องนี้ต้องดูกันต่อนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าอดีตประธานาธิบดีซาโกซีประกาศที่จะยื่นอุทธรณ์แต่การยื่นอุทธรณ์ในครั้งนี้ตามหลักการแล้ว เขาต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.